สวัสดีค่ะ ทำงานนวดแผนไทยนะคะ กับกรณีที่ว่ารู้สึกยังไงที่เวลามีชาวต่างชาติพูดภาษาไทย อยากจะบอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่า ภาษาไทย เป็นภาษาที่ เรียนยากเหมือนกันนะ ทั้งมีการออกเสียงสระวรรณยุกต์อะไรที่มันมีเสียงสูงเสียงต่ำซับซ้อน การที่มีชาวต่างชาติอยากจะพูดภาษาไทยได้ แล้วก็มาเรียนภาษาเนี่ย ก็ทำให้เรารู้สึกภูมิใจ อย่างในกรณีเวลาทำงานนะคะ ก็จะมีลูกค้าชาวต่างชาติมาใช้บริการนวดแผนไทยค่อนข้างเยอะ ก็ เราก็มีโอกาสได้ฟังได้ยินชาวต่างชาติเขาพูดภาษาไทย เรายังดีใจเลยว่าอุ๊ยคุณพูดภาษาไทยได้ เขาก็จะบอกว่าพูดได้นิดหน่อย ซึ่งจริงๆ จริงๆไม่นิดหน่อย เขาฝึกพูดอยู่เพียงแต่เขาอาจจะเหมือนไม่ค่อยกล้าพูด แต่ว่าเราในฐานะเจ้าของภาษาเราก็จะรู้สึก ภาคภูมิใจว่าเออภาษาไทยเป็นภาษาที่ก็ยังอยู่ในความสนใจของผู้คน ยังอยู่ในความสนใจของชาวต่างชาติหลายๆคนที่เขาอยากเรียน รู้มาว่าบาง ต่างชาติบางท่านเนี่ยเขาถึงกับเรียนภาษาเลย เป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียวนะคะ ก็ในส่วนตัวก็คือรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยในความที่เราสามารถพูดภาษาไทยได้ แล้วต่างชาติก็อยากจะพูดภาษาไทยได้เหมือนเจ้าของภาษาเหมือนพวกเรา แล้วก็อีกอย่าง เราเองเรายังอยากจะฝึกพูดภาษาอังกฤษเลย เพื่อว่าบางทีมันจะทำให้เราได้เกิดโอกาสดีๆต่างๆหลายอย่างตามมาเช่นกันนะคะ ค่ะ ก็ ในครั้งต่อไปหากเจอเรื่องราวดีๆในเกี่ยวกับเรื่องของการที่ ชาวต่างชาติมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องอยากจะฝึกภาษาไทยหรืออะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้จากกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ